เฮ้โลนะครับ วันนี้มี map ใหม่นะครับ map ที่ชื่อว่า Cupid Cupid อ่ะไม่ผิด Cupid น่าน่าจะใช่แหละถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วย โอเคนะครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนเล่นนะครับเป็น map ใหม่เป็น map ตำนาน map เปิดตำนาน map ใหม่อ่ะสดๆร้อนๆเลย มันคนเล่นน้อยมาก คนเล่นยังไม่ถึงสองร้อยคนอ่ะบอกให้เพิ่งใหม่ๆอ่ะอ่ะวันนี้ครับเราจะมาสอนทำอย่างไงเช่นผมจะวันนี้ผมจะมาสอนหาเงินสอนฟาร์มเวลแล้วก็ทำให้เก่งกว่าปกติ เก่งแบบว่าเก่งเร็วกว่าเดิมอ่ะแล้วก็ผมจะมาสอนหา Okarun และรีวิว Okarun อย่างแรกนะครับเนี่ยทุกคนจะได้ดาบเริ่มต้นนี้มาทุกคนก็ตีไปเลยเนี่ยไอไอพวกเนี้ยไอพวกเบคอนเลเวลหนึ่งทุกอ่ะเริ่มมาเนี่ยทุกคนจะเกิดในนี้อ่ะทุกคนจะเกิดในนี้ แล้วก็จะได้ดาบนี้มา ดาบนี้ แล้วก็เออเริ่มแรกมาก็เอาเดี๋ยวไปเลยนี่แล้วก็มีดาบมาแล้วก็ถือดาบมา แล้วก็มาตีพวกเบคอนนี่เบคอนมันบั๊กเนี่ยบั๊กเยอะมากเลยเกมเนี้ยตีเป็นจนกว่าเวลจะสามร้อยเวลสามร้อยหรือสี่ร้อยอ่ะสามร้อยสี่ร้อยถ้าห้าร้อยจะดีมากแล้วก็กดอัพดาบให้ตันเลยไอ้แค่อัพอัพดาบให้เยอะๆทำไมไอ้พวกที่ผมอัพไปมันหายไปหมดเลยวะซอสลักกับ defense แล้วก็ special ผมอัพตันไปแล้วนะนี่นะครับ bug มันเยอะมากเลยครับแล้วพอทำอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับก็พอเรามาพอเราฟาร์มได้ประมาณสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยแล้วใช่ไหมก็มาตีตัวนี้ตีเลยตัวแตกเลือดมันร้อยโอเคเลือดมันหมดเลยตีไปเลยเอาดาบนั้นตีนะดาบเนี้ยตีไปเร็วๆ Okarun เป็น Okarun กูยังวิ่งช้าเลยเนี่ยโอ้ยตีไปตีไปเรื่อยๆอย่าลืมอัพไอเลือดนะอ่ะพอเราตีตัวนี้ไปปุ๊บเวลประมาณหนึ่งพันอ่ะหนึ่งพันปุ๊บหนึ่งพันปุ๊บอัพดาบประมาณอัพดาบไปก่อนประมาณพันสามพันเลยประมาณสามพันสามพันห้าแล้วก็เลือดอะอัพประมาณไปประมาณสองพันเลยอะแค่ถ้าอ่ะอ่ะไม่รู้แล้วแต่หนึ่งพันก็ได้แล้วก็อัพดาบไปหมดเลย ตีตีตีไปเรื่อยๆเนี่ย พอตีเสร็จปุ๊บไอตัวแล้วก็มาตีตัวนี้ต่อ ตีไปเลย ตีไปเรื่อยๆเลย ตีจนกว่าเวลจะประมาณ อ่าสี่พันพอเวลสี่พันปุ๊บมาตีตัวนี้ ตีตัวนี้ โอ้ยตีไม่ตาย ตีตัวนี้ไปเรื่อยๆเลยตีไปเรื่อยๆเลย ตีจนกว่าจะได้ Magma Sword พอได้ Magma Sword ปุ๊บมันจะเขียนว่าเอา Magma Sword แปลว่าใช้ Magma Sword นี่อย่างนี้ ผมไม่ใช้หรอก Okarun กูหาย ไอ้เหี้ย เห็นไหมครับ bug เยอะมากเลยครับ โอเคเราก็จะได้สอนหา Okarun พร้อมกันไปเลย พอเราได้พอเราได้ดาบนี้มาปุ๊บก็ฟาร์มเรื่อยครับ แล้วก็อัพอัพดาบไปเยอะๆเลยครับ อัพดาบให้ตันมาเลยครับ แล้วก็มาเกาะนี้ มันคือเกาะอีเวนต์ เอ้ย กูกระโดดขึ้นไม่ได้ เกือบตกน้ำตายเหี้ย ลึกนะเนี่ย ลงมาลึกนะเนี่ย นั่นน่ะมันมีตัวดัมมี่ติดอยู่ตรงนั้นเลย นี่มาถึงปุ๊บก็เอาดาบนี้เลยครับ ตีไปเรื่อยๆตีคิดไปเลย ตีกาเกโน ตีจนกว่าจะได้ดาบชาโด ตีไปเรื่อยๆเลย เออเกิดเร็วๆคิดกาเกโน Okarun กูหายแล้วกูร้องเลยไอ้เหี้ยกว่าจะหามาได้ ถ้าได้คิดปีสองกลับมา เล่นได้แล้ว เนี่ยแบบไม่มี save อ่ะมัน save ไม่ได้ไม่มี save อ่ะ save วันโก หยอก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  คนละ save ละคนละ save ละ เอ้ยคิดดอบเร็วดอบดาบมาดาบคิดกากิโน แต่ผมจะรีเซิร์ฟยาลีนะครับยาลีครับ ไม่ไม่ ไม่ เมียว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  เมียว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  เมียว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  เมียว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  เมียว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  เมียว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  เมียว no No เด็ดขาด No ไอ้เหี้ย จะรีทำไมอัปเดตใหม่ไม่เอานะเว้ย กูตีคิดอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยคิดกาเกโน คิดกาเกโนเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย จงตอบ no เถอะ no เถิดหนา เมียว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  เมียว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  ตอบสักที ไอ้เหี้ยคิดกาเกโนคิดกาเกโนมันตีทีละห้าสิบอะนะ เอ้ยมันตีทีละสิบเอง เลือดเลือดห้าร้อยยังสู้กับมันได้อะ จงไม่เอา เนี่ยอัพ luck มาเยอะๆเลยนะเนี่ยแต่ตอนนี้ luck มัน bug แล้วเนี่ยโอ้ย เฮ้ย สัตว์ luck ผมน้อยอ่ะ อย่าลืมอัพ luck มาเยอะๆนะครับเพราะจริงๆอัพผมอัพ luck ตันเลย เดี๋ยวว่าของ drop รัวๆไม่เป็นไรผมมีแค่ดาบคิดกาเกโน่ผมก็เล่นเก่งละ Okarun ไม่ใช้ละไอ้เหี้ย เวล Okarun กูไอ้เหี้ย กว่าจะหามาได้มึงรู้ไหมเนี่ยกูตี ตีไปยี่สิบกว่าตัว แล้วก็กูกูต้องไปหาของเสก Okarun ไอ orb spawn อีก drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย ต้องวิธีการเอานี่แม่งก็ต้องใช้ดาบคิกกาเกโนฟาร์มแล้วเนี่ย แล้วถ้าพอกู luck แบบเวลหนึ่งเนี่ยมึงรู้ luck เวลหนึ่ง เกมยังอัปเดตอะไรไม่มากเลย Shadow เอา drop เร็วๆดี เฮ้ยเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเข้าเลยกัน โอเคครับ ตอนนี้แล้วก็กลับมาแล้วครับ เพราะว่าตะกี้มันรีเซิร์ฟใหม่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น โอเคแล้วก็มาตีใหม่ เอา bug ออกอ่ะเอ้ยไม่ออก ถ้าเอา bug ออกดาบคีกาเกโนกูกากไปเลย กลายเป็นดาบที่กากที่สุดในเกม ยังไม่กากที่สุดในเกมหรอกโกงที่หาย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยปล่อยพลัง ultimate นั่นน่ะ Okarun ผมอาจจะไม่สอนแล้วเนี่ย โอ้ยเหี้ยแม่งโดนรี รีวิวไม่ได้นะเว้ยเหี้ยกว่าจะหามาได้ Okarun บั๊กแม่งเยอะไม่แบบว่ากดแบบใช้งาน แบบกดใช้งานแบบนี้แบบว่าแบบว่ามีแบบ drop แล้วก็มีแบบกดใช้งาน อันนี้แบบว่า คือกูแบบแตะสัมผัสนิดเดียวกูไม่เอาอ่ะแม่งเอาให้กูแล้วอ่ะ ไม่น่าเอาเลยกูไอ้เหี้ย แล้วกับนี่แยกกับพวก special ซอสอะไรพวกนี้ไม่แยกเลย แบบไม่มีแยกของนี่นี่นี่ผมได้ละ โอเกจี อย่า I am Atomic. โอเคครับ ตอนนี้เราได้ดาบคลิปกากิโนมาแล้วครับ อยากต่อไปปุ๊บใช่ไหมครับที่ให้ทุกคนไปที่เกาะนั้นเหมือนเดิมครับ เออ น่าจะได้สอนเอาเอา Okarun อยู่ครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ตีนี่ไปเลยครับ จนกว่าจะได้ orb spawn มา อาจจะไม่รีวิว อาจจะได้แค่บอกหาสอนหา ตีจนกว่าจะได้ orb spawn นะครับ orb spawn โอเคครับ พอได้ orb spawn ปุ๊บก็ไปที่เกาะ island boss นี่ทุกคนทุกคนพาพอได้ปุ๊บใช่ไหมก็ผ่านเกาะแรก ระวังตกน้ำตายนะครับ คนแบบว่ามีคนอะตีแบบอันนั้นใช่ไหมวันนี้ผมผมอะผมผม ผมตีเป็นร้อยร้อยอันอะ orb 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 spawn อะแล้วแม่ง orb spawn แม่งแล้วแล้วแม่งโดนเรียกแป๊บเดียวไอ้โดนเรียกแป๊บเดียววางโทรศัพท์ไว้ปุ้มไอ้เหี้ยแม่งแม่งตกน้ำไปแล้วอีตอนแรกแม่งคิดว่าลอยอยู่บนน้ำนะปล่อยโทรศัพท์ปุ๊บวางวางบนโซฟาแล้วแม่งตกน้ำแต่ว่าตกน้ำตายอ่ะพอได้พอได้ปุ๊บใช่ไหมครับ ก็มาตีไอ้ตัวนี้ครับ เออเออเออบักบักบักปันก็มาตี Okarun Okarun ตีไปเลยครับครับพอพอมันก็จะมีได้แบบเอา Okarun นะครับก็จะได้ Okarun มา พอได้ Okarun มาครับ ก็ฟาร์มได้เลยครับ แต่ว่าผมคิดว่า Shadow Blade ดีสุดครับ วงใหญ่กว่า skill ดูแรงกว่า เออ นั่นแหละ I am Atomic Doom แล้วก็แค่นี้แหละครับ ไปแล้ว